รีทุกคนเข้าไปฟรีๆเลยที่สำคัญสะอาดวิวสวยมาก
แม่น
แล้วแบบที่สำคัญทุกคนมีเจ้าหน้าที่แบบดูแลเราเป็นอย่างดีเลยทุกคน อันนี้คือแบบน่าเอาเป็นแบบอย่างเนาะทุกคน
อ๋อ
เพราะว่าดูแลเราดีขนาดนี้เรายังขึ้นฟรีอีกทุกคนบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังเลยเนาะ
แม่น ในสวนก็มีอีกเจ้าหน้าที่หลาย
โอ้โฮ
หลายจุด
โดยนี่คือเมืองไทยเนาะทุกคนเนาะ
หลายจุด
เชื่อได้ว่าสาวอนอาจจะบ่อาจจะแปลกใจ อยู่บ้านเฮานี่อาจจะค่ำแล้วกลับบ้านไผบ้านมันเด้
โดยแม่น
สาวอนเคยแปลกใจแล้วก็สงสัยอยู่บ่ตอนนี้สิให้บ่าวกิแหล่งตอบเพราะว่าในนามที่ตัวเองมาเที่ยวก็ดูเด้
ว่าสิมีโจรมีหยังมาปล้นมาจี้ในสวนสาธารณะเมืองไทย
อ๋อ
เพิ่นจะมีกล้องทุกจุดนะครับ กล้องเพิ่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็
สุดยอด
มีรปภตามสวนตามจุดต่างๆ
โอ้โฮ
ทุกสวนนะครับจะมีนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ ถึงเพิ่นจะบ่ได้เป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ แต่เพิ่นก็มีไฟทั่วทุกสวนทั่วเมืองนะครับเมืองไทยนี่ถือว่า
อา นี่แหละเนาะสาวอนจั่งค่อยว่า
สุดยอดจริงๆเนาะ
สะ นั่นแหละเนาะ สาวอนจั่งค่อยว่าแบบสาวอนได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วก็คือแบบเว้าได้เลยว่าเมืองไทยคือเมืองมีไฟ แบบสาวอนมักเว้าในคลิปตลอด
แม่น ไฟสว่าง
อา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ ก็พอดีมาเจอนะครับ ยูทูบเบอร์ทางลาวนะครับ พี่ๆคือช่องสาวร Channel นะครับก็เพิ่นดีใจนะครับ ที่ได้มาเห็นความเจริญสวยงามของเมืองไทย บ่าวกิแหล่งก็จะไปถามเพิ่นนะครับ ทักทายก็คือทักทายว่านะครับ สาวรนะครับ ที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วแทบจะไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับ ที่มาเห็นความสวยงามเจริญของเมืองไทยนะครับ ในจุดนี้ยิ่งสวยไปเฮาก็จะไปทักทายเพิ่นนะครับ ว่าจะเพิ่นจะตื่นเต้นและก็มีความสุขขนาดไหนนะครับ ที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย สบายดี สบายดีสาว
โอ๊ยสบายดี
ร โอ้โห
บ่าวกิแลงเนาะ
ก็เคยเห็นกันแต่ใน
อุ๊ยเห็น
YouTube เนาะ
โดย แม่น สาวอนแบบตื่นเต้นหลายทุกคนเนาะ
อ่า
คือแบบสาวอนเคยเอาคลิปของ อ่า อ้าย อ่า บ่าวกิแลงเนาะ มา reaction เนาะแล้วอ้ายเพิ่นก็ใจดีใจดีเนาะ
แม่นเมื่อก่อนก็
ให้สาวอน reaction เนาะ คลิปของเพิ่นได้
แม่นก็รู้จักกันเนาะ เพิ่นก็ทักทายมาว่าขอคลิป reaction บ่าวกิแหล่งก็บ่มีปัญหานะครับพี่ๆก็คือเอาไปได้ตามสบายเนาะ
โดย โดย โดยแม่น โดย สัมผัสได้เลยว่าแบบอ้ายใจดีแรงทุกคน
แม่น
แบบ
มื้อนี้
เพิ่นอนุญาตให้เราเนาะ แล้วก็มื้อนี้สาวอนได้มา
มื้อนี้ก็ สาวรก็ได้มาเห็นตัวจริงนะครับจุดที่บ่าวกิแหล่งเคยถ่ายวนไปวนมาแถวนี้แหละก็ถือว่าเพิ่นก็เคย
โดย โดย แม่น
reaction คลิป
โดย
บ่ว่าจะเป็นทางของช่องของพี่โบหรือว่าช่องอื่นๆนะครับ ที่มาถ่ายจุดนี้ก็
โดย ได้หลาย
มีความสวยงามเนาะ มาเห็นตัวจริงเป็นจั่งใดสาวรเจ้าว่า
สุดยอด เว้าได้คำเดียวว่า
บ่
ว้าว Thailand ทุกคน <chuckles> เว้าได้คำเดียวโดยสวยมาก
สุดยอด <laughs> กลางคืนเนาะกลางคืนนี่ไฟแบบ แบบ
<chuckles>
เหมือนถ้าบ้านเราก็สิว่าเหมือนเมืองนอกพู้นแหละเนาะ เพราะว่าบ้านเราบ่ค่อย
แม่นๆ
บ่ค่อยมีแบบนี้
เนาะ ทุกคนก็เบิ่งเนาะ สวยบ่ทุกคน เห็นไหม วิวสวยมากทุกคน เมืองไทย นี่คือเมืองไทยทุกคน สาวอนดีใจแฮงที่ได้มาเห็นตัวจริงเนาะทุกคน
อ๋อ
เบิ่งในคลิปของอ้ายเพิ่นก็แบบสวย ว้าว อยู่แล้วทุกคน แต่ได้มาเห็นตัวจริง โอ้โฮ สุดยอดอลังการ
ยิ่งสวยเหรอ ยิ่งสวยเนาะ
ยิ่งสวยแฮง
เห็นกับตา
โดย
ก็
<chuckles>
อยากให้ผู้ที่ยังบ่เคยเห็นนะครับ ก็อยากให้มาเบิ่งตัวจริงนำกันเนาะสาวอน
โดย โดย แม่น
จุดนี้ถือว่าแบบตึกสูงหรูหราหลาย
สวยแฮงทุกคน
แล้วก็ เป็นแนวใดมาได้จักอาทิตย์แล้ว มาเที่ยวเมืองไทย
อาทิตย์ อาทิตย์ปลายแล้ว เกือบ สองอาทิตย์แล้ว
โอ้อาทิตย์เมือง อาทิตย์ปลายแล้ว
โดย
แทบไม่อยากกลับเลยเนาะตอนนี้ก็ยังติด
โดย หลงใหล
หลงใหลยังอยากเที่ยวต่อสถานที่ต่างๆ
<chuckles>
ยัง
แม่นยัง
ทันไปบ่หมดแม่นบ่
ยังบ่ครบเลย แม่น
อ๋อ ยังบ่ครบเลยก็
โอ้โฮ ทุกคนเมืองไทย
อยากให้
เมืองใหญ่อีหลี
พี่โบ้นะครับ บ่าวโบ้ก็เป็นไกด์นำเที่ยวหรือว่าพาเพิ่นเที่ยวตลอดเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็น่าจะอยู่หลังกล้อง <laughs>
<chuckles> โดย เนาะ
ตอนนี้สาวอนก็ถือว่า อ่า ก็ถือว่ามาเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกนะฮะกะ
อ๋อ มามาเป็นเทื่อแรก
บ่าวกิแหล่งแนะนำที่ตัวเองเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายเรื่องราวของกรุงเทพทุกจุดนะสาวอนก็ถือว่า อ่าอลังการแต่ก็ตื่นเต้นอยากจะมาอยากจะมาค้นหานะกะแนะนำที่ตัวเองนะบ่าวแหล่งนะมาสถานที่แห่งนี้นะหลายต่อหลายครั้งเนาะ
แม่น แม่นหลาย
หลักๆคืออยากมาถ่ายอีหยังแล้วก็อยากให้โฟกัสให้น้องฮู้ในว่าจุดนี้
อ๋อ หลักๆ
มีอีหยังเด่นๆแล้วก็มีอีหยังที่น่าเที่ยวและก็น่าสนใจนะบ่าวกิแหล่งนะ
แม่น ถ้าหลักๆจุดเด่นก็คือช่วงเรา เรามาช่วงเย็นนะครับ จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
โดย
มาออกกำลังกายนะครับ ที่ว่าคนไทยใจดีในเมืองไทยนี่ ต่างชาติหรือว่าไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนสัญชาติไหนนะครับ ถ้ามาถูกต้องสามารถนะครับเข้ามาเที่ยวมาชม จุดนี้แบบฟรีๆเลยได้ เพิ่นบ่ได้คิดเงินนะ
สุดยอดเลย อื้อฮือ
ถ้าว่ามาช่วงเย็นๆก็อาจจะเห็นเนาะ
โดยแม่น
จะเห็นแม่นเพิ่นมาเต็มอยู่จุดนั้น แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มทยอยกลับแล้ว มันมันดึกแหน่แล้ว
โดย โดย แม่น อ้ายเว้าถูกเบิดเลย เพราะว่า
แม่น
สาวอนมาจุดนี้บ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
แม่น สาวอนเข้ามานี่ก็
ฟรีแม่น
เข้ามาแบบฟรีเลย
คือแบบไปเดิน อ่า สกายวอล์กที่มีแสงไฟเนาะทุกคนคิดว่าจะเสียเงินบ่
อ๋อ
เสียค่าเข้าบ่ เพราะว่ามันสวยงามอลังการเนาะทุกคนแต่
อ๋อสกายวอล์ก เออ
ฟรีทุกคน เข้าไปฟรี ๆ เลย ที่สำคัญสะอาด
แม่น
วิวสวยมาก แล้วแบบที่สำคัญทุกคน มีเจ้าหน้าที่แบบดูแลเราเป็นอย่างดีเลยทุกคน อันนี้คือแบบน่าเอาเป็นแบบอย่างเนาะทุกคน
อ๋อ
เพราะว่าดูแลเราดีขนาดนี้ เรายังขึ้นฟรีอีกทุกคน บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังเลยเนาะ
แม่น ในสวนก็มีอีกเจ้าหน้าที่หลาย
โอ้โฮ
หลายจุด
โดย นี่คือเมืองไทยเนาะทุกคนเนาะ
หลายจุด
โอ้โฮ ทุกคน
คือตอนนี้บ่าวกิแหล่งอ่ามีหยังอยากแนะนำสาวอนบ่ในการมาเที่ยวประเทศไทยเรื่องกิริยาหรือว่าเรื่องอิหยังก็แล้วแต่
อ๋อ เรื่อง
มารยาทเพราะว่าตอนนี้เขาก็มองเราใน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 ภาพลบหลาย
มาใหม่แบบนี้เนาะอ๋อมาใหม่แล้วเพิ่นก็สิทำ
อ่ามาใหม่แหละให้สาวอนนำเรื่องราวนี้
บางคนเพิ่นก็สิจับจุดเราว่าคนมาใหม่สิทำตัวแบบใดแบบใดเนาะก็คือ
อ๋อโดย ๆ ต้อง
เวลาขึ้น
แนะนำเนาะทุกคนเนาะ
รถ ขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้เราก็ต้องต่อแถวตามเพิ่นเวลาซื้อบัตร
อา โดย
ซื้อตั๋วรถไฟฟ้าแบบนี้เราก็สำคัญก็กิริยามารยาทของคนไทยนะครับ เวลาขึ้น
โอ้
รถไฟคนหลายๆนะครับ เพิ่นจะบ่ส่งเสียงดังนะครับ บ่าวกิแหล่งก็ค่อยๆเรียนรู้ไปจากพี่โบ้แล้วก็จาก
โดย
จากตนเองที่ได้สัม ได้สัมผัสบรรยากาศจริงหั้นแหละก็จาก เอฟ ซี พี่ๆคนไทยก็เคยบอกบ่าวกิแหล่งอยู่นะครับ
อา
เวลาขึ้นไปตรงนั้นนะครับ เวลาเราถ่ายก็ถ่ายได้แต่ต้องถ่ายเจ้าของเราแบบเอาเสียงไปพากย์เอาอยู่บ้านแบบนี้ก็ถ้าคนบ่หลายเราก็สามารถใช้ไมค์เว้า
โอ้ โดย ๆ
ได้ค่อยๆก็ได้อยู่ครับ
โดย ๆ อันนี้เนาะสาวร
เวลาขึ้นรถเมล์รถไฟแบบนี้
โดย เนาะ อันนี้สาวรก็แบบว่าโชคดี อ่า อยากว่าตัวเองโชคดี เพราะว่า เพราะว่าหยัง แบบมีอ้าย ๆ พี่ ๆ แบบคอยแนะนำเนาะ
อ๋อ
แล้วก็แบบมี
แม่นๆ
เอฟ ซี แนะนำเป็นอย่างดีเลย และสาวรก็ได้เรียนรู้ ได้ซึมซับ ได้แบบประสบการณ์แบบว่าเราไปประสบกับเหตุการณ์จริงหั้นน่ะเนาะ เห็นเพิ่นต่อแถวแท้เนาะทุกคน
แม่นต่อแถวแท้
แล้วเราก็ไปต้องไปเฮ็ดคือเพิ่น
แม่น ถ้าเราสิไปแซง
เนาะทุกคน นั่นแหละมันคือความจริง
ก็
แล้วเราก็
เพิ่นสิมองเราแบบอื่นถ้าเราไปแซงคิวเพิ่น
อา โดยแม่นเนาะทุกคน เราก็ได้ซึมซับ ดีที่ว่ามีพี่ ๆ แบบแนะนำแบบนี้ คือบ่าวโบ้ บ่าวกิแลง
แม่น
จั่งซี้ แนะนำดีเลยทุกคน สาวรก็ได้เรียนรู้เนาะทุกคน อันนี้เป็นความรู้ที่ดีเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุก ๆ คนเลยเนาะทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี นำเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำดีได๋ คอมเมนต์ดีหลายทุกคน สาวรอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ แต่อาจจะบ่ได้ตอบเนาะทุกคน เพราะว่าด้วยความเวลาแด่เนาะทุกคน หลาย ๆ อย่าง แต่รับรู้ได้อ่านเนาะ
ค่ำแล้วบ่าวกิแหล่ง
อ๋อ ค่ำแล้ว
เชื่อได้ว่าสาวอนอาจจะบ่อาจจะแปลกใจอยู่บ้านเฮานี่อาจจะค่ำแล้วกลับบ้านไผบ้านมันเด้
แม่น
โดย แม่น
สาวอนเคยแปลกใจแล้วก็สงสัยอยู่บ่ตอนนี้สิให้บ่าวกิแหล่งตอบเพราะว่าในนามที่ตัวเองมาเที่ยวก็ดูเด้สาวอน
เที่ยวบ่อย
ค่ำปานนี้แล้วผู้คนคือยังบ่กลับ
เนาะ
ถามบ่าวกิแหล่งให้แหน่
เป็นหยัง เป็นหยังบ่าวกิแลง เพิ่นคือบ่กลับบ้านกลับช่องกัน
ผู้ ผู้คนที่นี่นะครับส่วนใหญ่เขาจะ
เพิ่นบ่ย้านเนาะ
บางคนก็จะมาออกกำลังกายตอนช่วงเย็นๆนะครับ จะได้บรรยากาศแบบเงียบส เงียบสงบนะครับ เพราะว่าในเมืองมันมีความอาจจะเสียงดังวุ่นวายเสียงรถ
โดย อ๋อ
เสียงนั้นเสียงนี้แต่ว่าเพิ่นก็อาศัยพื้นที่สวนสาธารณะมา
โอ้นี่แหละเนาะ
ออกกำลังกายเพื่อที่จะต้องการความสเงียบสงบในสวนนะครับ
นี่เนาะคือ
ก็คือสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติ
สถานที่นี้ ตอบโจทย์เนาะ อา
แม่น เพิ่นยังบ่ได้กลับ
โดย
แต่เพิ่นก็บ่ย้านที่ว่าสิมีโจรมีหยังมาปล้นมาจี้ในสวนสาธารณะเมืองไทย
อ๋อ
เพิ่นจะมีกล้องทุกจุดนะครับ กล้องเพิ่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็
สุดยอด
มีรปภ. ตามสวนตามจุดต่างๆ
โอ้โฮ
ทุกสวนนะครับจะมีนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ไฟส่องสว่างนะครับ ถึงเพิ่นจะบ่ได้ เป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ แต่เพิ่นก็มี
ไฟ
ไฟทั่วทุกสวนทั่วเมืองนะครับเมืองไทยนี่ถือว่า
อา นี่แหละเนาะสาวรจั่งค่อยว่า
สุดยอดจริงๆเนาะ
ส นั่นแหละเนาะ สาวรจั่งค่อยว่าแบบสาวรได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วก็คือแบบเว้าได้เลยว่าเมืองไทยคือเมืองมีไฟ แบบสาวรมักเว้าในคลิปตลอด
แม่น ไฟสว่างหมดเลยนะครับ
อ่าที่มาเมืองไทยเนาะ
เห็นบ่แถวนี้
โดย เพราะว่าเราเห็น
เพิ่นเปิดไว้นะครับ
เราเห็นแบบนี้เดะ เราก็
ก็
อา เราก็กล้าเว้าได้เลยว่า
ถ้าที่อื่นหรือว่าบ้านเราเพิ่นสิว่าเอาไฟมาจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าไฟนะครับ
อา
เยอะแยะขนาดในสวนนี่ก็โอ้
เนาะ แม่น บ่ธรรมดาทุกคนเลย
หลายหมื่นแต่ละเดือนน่ะ
โดย
คือตอนนี้น้องเขาก็มาใหม่เด้
หือ
เจ้าเนี่ยมาก่อนน่ะบอกดอกมาได้คืออีหยังนี่บึ้งนี่มีชื่อเอิ้นบ่
ไส <chuckles> อ๋อ
บึ้งนี่มีชื่อเอิ้นบ่
อันนี้คือ <chuckles> มาก่อนก็บ่รู้คือกัน <chuckles>
อ้าว นะสาวว่าสงสัยบ่
สงสัยคือ
จำคำอ้ายบอกว่าบึ้งนี่บึ้งอีหยัง
อ่า บ่าวโบ้ บ่าวโบ้แนะนำเนาะ แล้วก็บอกว่า นี่คือบึงยาสูบ อา
เออ
อ๋อ บึงยาสูบเมื่อก่อน
ทุกคน โดยสาวรก็เพิ่งเคยได้ยินเนาะ
<chuckles>
แต่ว่าก็เป็นคำแนะนำที่ดีเลย ก็เป็นความรู้อีกแบบเดะเนาะ เพราะว่าเราไปแต่ละสถานที่เราบ่รู้เดะ แล้วก็ผู้รู้บอกเราแบบนี้
อ่า
เราก็ อ๋อ โดย รับรู้ แล้วก็เพิ่นก็แนะนำว่ามี มีโรงงานยาสูบแบบนี้อยู่ใกล้ ๆหรือว่า
โรงงานยาสูบเก่า
เอ่อ อาจจะเป็นแบบมีที่ไป
อืม
อ๋อ
ที่มาเนาะทุกคนเนาะ สาวรก็บ่ได้รู้ละเอียดเนาะ
ครับ
แต่ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เนาะทุกคน
มีหยังอยากถามอ้ายแม่นบ่
อ่า ถามบ่ อ่าถามจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ <laughs>
อืม คือในนามที่อ้ายเป็นต้นแบบของโต
อาโดย
ของสาวร
ๆ
นะคือในเรื่องราวที่สถานที่ที่ไปเนี่ยมีจุดใดที่อยากแนะนำน้องบ่
อาๆโดย
อ๋อจุดที่อยากแนะนำเนาะ ก็สาวรเคยไปที่ใต้อุโมงค์แล้วบ่
ก็ก็อุโมงค์ก็มีหลายอุโมงค์เนาะ
รถไฟฟ้าอุโมงค์
อ๋อโดย
อุโมงค์ที่ว่าอ๋อ
ได้มีโอกาสได้ไป
เมืองไทยมีหลายอุโมงค์
ๆโดย ๆ
แต่ว่าอุโมงค์สามย่านนะครับ
อ
อ๋อ
ที่นั่นน่ะ
า
โดย
โอ้โฮอลังการ
อืม
ๆ โอ้โฮถ้าสาวร
ฝาก
บ่าวกิแหล่งอยากให้ไปสัมผัสจริงๆนะครับตรงนั้นแบบว่า
มีโอกาสเนาะ อา
ออกจากรถไฟฟ้าไปก็จะเป็นอุโมงค์ สองร้อย เมตรเลยความยาว แล้วก็ว่ามันมีความอลังการลงไปแบบเหมือนยานอวกาศเลยอะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮเนาะ
อาเนาะที่อยากแนะนำ
แม่น อยู่สามย่าน
โดย
อย่าง
ฝากถามอ้ายไปแหน่บ่าวสาวร
โดย
ในการทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยแน่นอนการเดินทางนี่เมื่อยบ่
เมื่อยบ่เนาะ
อ๋อ
เออ
เมื่อยบ่สาวรเองไปสัมผัสน่ะ
เออส มะ เมื่อยทุกคน เมื่อยทุกคน
เพิ่นเมื่อยบ่ถามเพิ่นแหน่ถามเพิ่นแหน่
หั้นแหละ คือแบบสาวรมานี่เนาะ ขนาดมาบ่ บ่กี่วันนี่นะเมื่อย แรง ทุกคนเนาะยอมรับว่าตัวเองเมื่อยในการแบบ
ในการเดินทางเนาะ แล้วอ้ายมีเคล็ดลับจั่งใด
ถ่ายคลิป ตัดต่อคลิป บ่แม่นธรรมดาทุกคน ก่อนจะได้คลิปคลิปหนึ่งเนาะ และอยากถามอ้ายว่า
แม่น ๆ
อ้ายเมื่อยบ่ แล้วแบบว่ากำลังใจมาจากไสเนาะทุกคน
โอ้
เนาะ อะ
อันนี้เนาะครับ
<chuckles> สัมภาษณ์ <chuckles>
ก็ ขอตอบแบบความจริงนะครับ ก็คือการทำคลิปกว่าจะได้คลิปหนึ่งนะครับ
อ้าว
คือเราต้องไปเดินก็ใช้เวลาก็เมื่อยอยู่นะครับ แต่ก็เราก็ มีกำลังใจตอนที่มีคนชมหรือว่าคนกดไลก์กดแชร์หรือว่าคนเอาคลิปเราไปแชร์ต่อไปอย่างคือเช่นสาวรเอาไปทำ reaction ต่อเราก็
โอ้ โอ้ เผยแพร่ต่อ
มีกำลังใจนะครับเพราะว่าคลิปเราก็ได้เผยแพร่ออกต่อแบบนี้
โดย
ถ้าเราทำไปผู้เดียวมันก็กระจายอยู่จุดอ้อมๆแบบเอฟ
โอ้
ซี บ่าวกิแหล่งนะครับสาวรเอาไป reaction ต่อมันก็จะกลายไปเห็น เอฟ ซี สาวรก็จะเห็นเพิ่มเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับบางทีคนที่รู้จักบ่าวกิแหล่งนะครับมาจากสาวรก็หลายนะครับมาจากสาวรก็หลายเพิ่นก็คอมเมนต์อยู่นะครับก็
อา อาโดย โดย
เฮาก็ได้กำลังใจจากตรงนั้นนะครับเวลาเฮาไปถ่ายทำนะครับแต่ว่าแต่ละค่ำคืนนะครับเฮาก็ต้องได้ได้ไปนะครับเป็นเป็นอาชีพเสริมของเฮาแบบนี้ถ้าเฮาเฮาก็อยากมีรายได้ก็แม่นนะครับเฮาก็ต้อง
อืม อืม อา
ไปแต่ละค่ำคืนนะครับถ้าเฮาไหววันไหนเฮาบ่ไหวเฮาก็หยุดแบบนี้นะครับ
โดย โดย
ก็ตามใจหรือว่าตามอัน
อา
ตามอัธยาศัยของเฮานะครับ
อา โอเค คือสำหรับสาวรเนาะ ในฐานะที่สาวรเอาคลิปของอ้ายเพิ่นมา reaction เนาะ ทุกคน สาวรก็ขอให้กำลังใจอ้ายเพิ่นแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณเนาะ
อ๋อ อ๋อขอ
ที่แบบทำคลิปดีๆโดยให้
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันนะครับ
ให้สาวรได้เผยแพร่ต่อเนาะทุกคน นั่นแหละ สาวรก็บ่รู้สิเว้าหยังเนาะ ก็มีแต่ว่าขอบคุณ แล้วก็ให้กำลังใจอ้ายสู้ต่อไปเนาะทุกคน
ครับ <chuckles> ครับสู้ๆเช่นกันครับ
ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นเนาะทุกคน
<chuckles>
บ่แม่นเฉพาะแค่เราเนาะ
อ๋อ
ทั่วโลกสามารถเบิ่งได้เลยเนาะทุกคน
ครับแม่น
อา
ทั่วโลกสามารถเบิ่งความเจริญความสวยงามหรือว่า
โดย
ระเบียบวินัยวัฒนธรรมของเมืองไทยนะครับบ่าวกิแหล่งก็กับทีมงานพี่ๆหลายคนแหละจะเผยแพร่ให้ได้รับชมนำกันนะครับ
อืม โดย
หลาย
ฝากฝากไว้ส่ำนี้นะครับก็เป็นการมาพ้อหรือว่ามาพบ
ดีใจแรง
เจอกันนะครับก็ดีใจบ่าวกิแหล่งก็ดีใจหลายนะครับที่เพิ่นเอาคลิปที่เพิ่นเอาคลิปไป
โดย
reaction นะครับแต่ก็บ่นึกบ่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้แม่นจะได้เจอกันหรือว่าพ้อกันเจอตัวจริงเพิ่นนะครับก็เพิ่นก็อยู่ไกลเนาะ
จะได้มาเจอกันเนาะแม่นสาวรก็บ่คิดเลย <chuckles> ทุกคน โดย
ก็ก็ก็ต้องขอบคุณ
แม่น
เวียงจันทน์
เมืองไทยนะทำนาน
ก็ขอขอบคุณเมืองไทยแล้วก็คนไทยนะครับที่ให้เราได้ถ่ายทำในสถานที่ต่างๆนะครับบางสถานที่ที่ไปถ่ายทำส่วนหลายก็แม่นถ่ายทำฟรีเข้าฟรีนะครับ
โอ้โฮ นี่คือเมืองไทย
ท้ายคลิปนี้ก็
ทุกคน
กราบขอบคุณนะครับ
โดย ขอบพระคุณเนาะทุกคน
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝาก
พักกันนะ
อ่า ทุกคน ฝากเนาะ ฝากช่องของ อ่า สาวรขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ อ่า เอฟ ซี ของบ่าวกีแลงเนาะทุกคน
บ่าวกิแหล่ง Channel
อ่า ฝากติด กดติดตามเนาะทุกคน ช่องของสาวร Channel แหน่เด้อทุกคนเนาะ อ่า สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เนาะ ให้ อ่า บ่าวกิแลงหรือว่าสาวรได้เนาะ ให้กำลังใจพวกเราโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย